โอเค เดี๋ยววันนี้นะครับผมจะพามาดูการประกอบชุดล็อกฝารองนั่งที่ถูกต้องนะฝารองนั่งทุกวันนี้รุ่นใหม่ๆนะจะเป็นแบบ ขันจากด้านบนแล้วนะฮะซึ่งตัวนี้เนี่ยตอนที่เรามาตอนแรกอะช่างชุดเดิมเขาทำไว้ไม่ถูกวิธี ฝาชิงนะแทนที่มันจะมาอยู่ตรงนี้นะเขาเอามาอยู่ข้างล่างนะซึ่งมันเป็นวิธีที่ไม่ถูกต้อง สิ่งที่ถูกต้องนะคือเราจะต้องทำการใส่ตัว ล็อกน็อตมันตัวเนี้ยให้ได้นะแต่อันเนี้ยมันพิเศษหน่อยมันเป็นเหล็กสแตนเลสทั้งอัน ซึ่งถ้าไม่เข้าใจวิธีเนี่ยมันจะใส่ไม่ได้เห็นไหมฮะมันจะใหญ่กว่า แต่เขาออกแบบมาให้ใส่จากข้างบน เราก็ต้องขันแล้วก็ทำไปให้มันรูมันเล็กแบบนี้นะฮะแล้วก็ยัดลงไปในรูแบบนี้นะฮะแล้วก็เขย่าให้มันขวางเพื่อที่จะเป็นตัวล็อกกับตัวเซรามิกพอขวางเสร็จเราก็ทำการล็อกให้มันตึงก่อนอันดับแรกเลยนะ ล็อกให้มันตึง อย่าเพิ่งไปล็อกแน่นนะฮะล็อกให้มันตึงไว้ก่อน เพื่อที่จะปรับหาตำแหน่งฝาให้มันได้นะเนี่ยล็อกไว้ประมาณนี้นะฮะอันนี้ก็เหมือนกันเนี่ยเห็นไหมถ้าไม่เข้าใจจะใส่ไม่ได้ เราจะต้องทำให้มันเรียบเรียวเป็นลักษณะแบบนี้ แล้วก็แหย่ลงไปในรูแบบนี้มันก็จะใส่ได้ แล้วก็เขย่ามันหน่อยหนึ่งเพื่อให้มันขวางนะแล้วก็ทำการขันล็อก เอาแค่พอตึงๆอย่าเพิ่งแน่นนะฮะ พอได้แบบนี้เสร็จขั้นตอนต่อไปเราก็จะเอาฝารองนั่งเนี่ยมาใส่ ซึ่งฝารุ่นใหม่ๆเนี่ยมันจะมีเดือยตัวนี้เห็นไหมฮะเห็นเดือยนี้ไหม เดือยตัวนี้เนี่ยเอาไว้ให้มันเสียบเข้ากับรูตัวนี้เห็นไหมฮะรูของฝารองนั่งวิธีการ แล้วก็ยก 90 เลยนะแล้วก็ใส่ให้ตรง ใส่ให้ตรงลักษณะแบบนี้ กดเข้าไปนะฮะข้อดีของฝารองนั่งรุ่นใหม่ๆเวลาเราจะล้างทำความสะอาดหรือเปลี่ยนซ่อมอุปกรณ์เนี่ยเราสามารถดึงออกจากโดยตรงโดยที่เราไม่ต้องไปขันน็อตด้านหลังนะกดปุ่มนี้ อันนี้วิธีการถอดนะกดแล้วก็ยกตั้ง 90 แล้วก็ ยกขึ้น แบบนี้เห็นไหมอันนี้มันเก่ามันอาจจะฝืดหน่อยวิธีการใส่ก็ใส่ให้ตรงรูแล้วก็กดลง นี่คือวิธีการถอดและวิธีการใส่ พอเรา ใส่สกรูเป็น guideline คร่าวๆเสร็จแล้วก็ขั้นสิ่งสำคัญเราต้องแต่ง เนี่ยเห็นไหมแต่งฝาดีไซน์ body ฝาเนี่ยให้มันเข้ากับตัวรูปโถนะฮะก่อนที่จะทำการล็อกแน่น พอเราได้แบบนี้เสร็จเราก็จะทำการยกฝาออกเพื่อที่จะขันน็อตนะฮะบีบแล้วก็ดึง บีบแล้วก็ดึงแบบนี้ เราก็จะได้ตำแหน่งที่มันพอดีเมื่อสักครู่เราก็ทำการล็อกให้ตึงนะ นี่ล็อกพอตึงๆนะไม่ต้องล็อกแน่นเดี๋ยวมันจะหัก แค่นี้มันก็ไม่หมุนตามแล้วเห็นไหมเสร็จปุ๊บ พอเราล็อกได้เสร็จไอ้นี่ฝาชิงตัวเนี้ยเมื่อสักครู่เนี่ยมันอยู่ข้างล่างนะเขาใส่ผิดอันเนี้ยมันจะต้องอยู่ข้างบน อันนี้เขาโดนน้ำยาล้างห้องน้ำเดี๋ยวต้องแกะออก
แกะออกไม่สวยงาม
เนี่ยเห็นไหม แกะให้มันเห็นสีโครเมียม อันนี้สำคัญเวลาล้างทำความสะอาดอย่าไปฉีดน้ำยาเป็ดใส่มันมันจะกัดแบบนี้เห็นไหมพอได้เสร็จเราก็ใส่ฝาขึ้นเข้าไปลักษณะแบบนี้เห็นไหม นี่ แบบนี้ อนาคตถ้าเราจะซ่อมจะเปลี่ยนพุกเราก็แค่งัดฝาตัวนี้ออก เจอเกลียวสกรูก็คลายออกมาก็เปลี่ยนอะไรได้นะใส่เข้าไปลักษณะแบบนี้ ต่อไปก็เป็นเอาฝารองนั่งใส่ มันก็จะเข้าล็อกกึ๊บของมันพอดีแล้วก็แต่งให้มันเข้า body เห็นไหมฮะ นี่มันก็จะได้ฝารองนั่งที่เข้ารูปเข้าดีไซน์พอดี แล้วก็ ฝารองนั่งที่ถูกต้องจะต้องแน่นแข็งแรง จะต้องไม่โยกหรือคลอนได้นะก็เสร็จเรียบร้อยสำหรับการประกอบฝารองนั่งถูกต้องตามวิธีการนะขันแน่น ๆ ตั้งแต่แรกจะช่วยยืดอายุการใช้งานของชุดฝารองนั่งได้ เพราะว่าถ้าขันไม่แน่นตั้งแต่ติดตั้งครั้งแรกเนี่ย พอมันหลุดมันโยกมันก็จะทำให้ชุดไอตัวโช้คอัพหรือว่าสปริงของไอตัว soft close อ่ะมันแตกหักเสียหายได้นะเพราะฉะนั้นเวลาประกอบติดตั้งครั้งแรกๆจะต้องขันให้แน่นตั้งแต่ทีแรกเลยนะครับ ก็เรียบร้อยครับ โอเค สวยงาม